กระบังลามกับเกือบว่าหนึ่งแล้วเนาะ
ตัวนี้ก่อนได้แต่ตัวนี้ได้
อืมขาเสื้อพร้อม
อืม
โอ้
เฮ็ดเอา มาลองมึงดูนี่มาลองมึงดูนี่ น่าเห็นบ่ใช้ได้ใช้
เราเหมือนกับหอกดิบเนาะ
เออ
ของดิบแมน
น้องดานี่กัน เอาดิบเอาในบัตรโอ้
ผักอยู่
รักเดียว
ในยานมันหมดดิเบาบ่ เคยกิน
แก้ข้าวเด้
บ่ เคยกินเหล้า
ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ นี่ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแล้ว พากันลุกมาเลยสิไปหาลัดเสา ทางอันในผ่านเติงนะหากันมาแต่การบ่
เออ
โอ้
ตกห้ำหัวเด้อ
พี่ลึกกะลีเสียเนาะ
โอ้
นี่ก็พากันลุกมากินกาแฟสิไปหาลัดเสา เป็นไงเมื่อคืนนี่ไปเมื่อคืนนะได้ยัง
เจอเห็นช่องโตกับ
โอ้
ดอกบ่แตก แต่ฝนเออฝนตกยี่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 อยู่โอ้ย
เสียดายเนาะ แกเปียกบ่
แกเปียกเกือบจังหวะยังน้อยนึง
โอ้
มันค่าเกือบโอ้ย
แต่เสียดายเนาะ
เสียดาย ไปแล้วจะจอดแจ้งแล้วจะมาไกลก็รุ่นนึงสุดท้ายก็บ่ได้ยัง
อืม
อืม
ครับไปต่อไปต่อได้ป่ะ
นี่ก็ ตีห้ากว่าเกือบหกโมงเลยดอกเนาะ
ฝนตกแล้วตอนเช้า
ในด้านนี้เพิ่นก็ถือว่าสมควร
พออยู่บ่หนาม
อ่อนอยู่
เอ้ยมันยางมาโดดโดดโดดแปะใกล้ๆเลย
อืม
นายพรานเพิ่น
บ่เห็นสำเร็จกระทั่ง
มันบ่จักเนาะ
พ่อพรานเมื่อวานนี่ซองโตบ่ได้
บ่ตีงเลยมันบ่เห็นเฮา
เพิ่นจมเสียดายอยู่นี่
บ่
จนนอนก็ยังบ่หลับ
ขนาดนั้นนี่ได้เนาะ
เออมันเออมันใหญ่โพด
โอ้
บ่สมมุติ
ดีออก
บ่าวอันบ่
อืม
บ่ไก่กำลังเฮียนเนาะ
อืม เอ้ยคันมันยัดอันนี้ครับ
เจกระหอกอันนี้เนาะ
เวลามันเข้ามากกับบ่แม่นจะสิเจียกแห้งเลยนะจะคอยล่อไว้ได้มันสิแห้งเสมอบ่ได้อี เวลามันมากใกล้ๆก็
อืม
คอยลงคอยลงอีกวะ
ใกล้แล้วมันมาตี ใกล้
อืม
กระแตแห้งไว้ กระจอดแห้งใกล้กระจอด
เออบ่ทั้งทางที่ไม่ค่อย
เมื่อวานเนี่ยพอพอซองโตแบบ
มันลาย
จำใส่แล้วก็บ่ยิ่งเนาะกระจอนเถอะ
กระจอดเลย ใกล้เรื่องมันมาว่ะมันก็หอกสนิท
ทางแม่ครัวก็ ตื่นละลุกมาหาหนึ่งเขา
สบายดีตอนเช้า
เราบ่ปากพวกบ่ปากเลยเป็นมัดแหละ
ฮะ บ่เป็น
มันพวกโปกๆก็คอยนี่บ่รู้ตะเหลือง
เป็นแน่ได หืมจนตาสวดก็บ่ได้
จะบีบเด็ดขาดโลดจะบีบ
เพื่อได้ เพื่อได้กินกระหอกตัวหนึ่งนี่ยันห้องหมออยู่
บีบเด็ดขาดโลดจะไปพังอยู่บนแห่งคักแบบเสียงกระหอกเลย
อืม
กันเล่นกับเฮาก็เฮาก็เฮาเลย
เอากระหอกกระแต
ไปบัดนี้ แจกผักไปไปหาลัดเสาก่อน
ไป แจกกันได้บ้าน บ่รัดเจ้าก็เจอแล้วตอนเช้า
อย่าให้
อืมแม่นแหละ
อย่าให้เป้าอีเป็ด
มันสิไปไสเนาะ
บ่ยากละก็ได้ตอนเช้า
ไปบัดนี้พากันไปหาเลาะดงก่อน ทางนี้ก็นึ่งข้าวอยู่บ่อน นึ่งข้าวแล้วก็อิหยังก็ยามองบ่
โดย
โอ้ใส่มองผู้เดียวก็ได้ อันใส่อยู่อันเขื่อนนี่บ่
อยู่ห้วยนี่แหละแต่ว่าอยู่ลุ่มใกล้กับบ่อนที่จอดเรือมานี่
เออโอกาลงเนาะ
โอ้ ตายป่า
เลาะดงอีกนำมื้อนี้ คือสัตว์ป่าแท้นี่นะต้องบอกว่าหลายได้ เมื่อวานนี้นะพันแอดก็พ่อยังหมู หมูลิงบ่หมูอิหยังนี่แหละ ทีมงานยังก่อนนะ ขึ้นไปฮอดดงผู้จังแยกกันไปบัดนะ เสียงกระหอกนะ ขึ้นมานี่ก็สูงนะ ยังบ่พอหยังเลย ไปบ่ถึงทางมันบ่ได้ได้แหละมานี่พอกระหอกนะ ขึ้นอยู่นี่แหละ ลงไปหันยิงบ่ทันมัน วายกับต้นใหญ่ๆเลย อืมต้นไม้นี่หลายคัก สังลังอยู่ แล้วฝนก็ตกลงมาอีกแล้วบัดนี้ เฮาสิเลาะเมื่อบอนพุ่นแหละ เมื่อพร้อมในพานเติงนะ พอดีลงมาพอกันที่นี่ ก็มาฮอดบอนนะ ทางทีมงานก็กางพะยาง เพราะว่าฝนตกหม้องใดนี่
ก่อนปะไล่แม่อีก กินเรียบร้อยต้มไม่ตื่นโอ้มันใจมันเจอผ่านมันจะขามไปคุณแล้วไปถ่ายโมนั่นเอง ซ้ำกับในคอกเลยนั่นนะ แม่นเที่ยวไปเที่ยวมากินหน่อไม้หันไฟไหม้บนนั้นนะ
ยังฟานอีกละ
แม่นช่องโตผู้ เอามาไปนำมันก็มาไล่ก้อนเลยทันยิงยัง
บ่ได้
เสียดายดิ
เออ แต่ทีมงานเฮาได้ยังไงมื้อนี้นะ
ได้ป่าได้กระหอก
เด็กกระหอก
แม่น
เออ
แต่เฮาแล้วแล้วละ บ่ได้แต่พอมัน
<laughs>
คือกัน
ก็ก็กระเพาะตัวหนึ่งกระหอกนะ
พอก็เหาะสามตัวเฮา
พอตัวหนึ่ง
นับไปได้มาผัดล่มเลยบัดนี้
โอ้ยบัด บัดผ่านมันแลนบ่คิดอย่างยิงยังนะ แล้วก็อยู่ในหันแล้วก็เบิ่งเคลื่อนแล้วบัดนี้แน่เบิ่งเคลื่อน
อืม เออฟาดเนาะมามาเห่าเขาก็ได้ยินเขากลายไปเจ้าเจ้าขึ้นจอบนะเขากับ กายเจ้าไป
เออ
เจ้าขึ้นนะเขายางตำลังอยู่เลย
ต้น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 ลูกมันอยู่ทางนี้นะลูกมันนะ
เออ
ผ่านลูกมันใหญ่หน่อยนี่กว่านี้หน่อยนึงหอยมันนะ แม่ใหญ่ชุดเลยแม่มันกับซ้ำขอกซ้ำเขาข้างไว้แล้วนะหันนะ
อืม
มันก็กินตลอดหน่อไม้เท่านั้นนะ
เออ มันหากินเอาใหม่เนาะ
แม่นะทบิดนั่นก็หอกมันทวง คิดอีหยังก็หอกมันทวงก็เจาะยองไปยองไปก็ไล่สิยิงก็หอก บ่นึงผลมาเฮ็ดแล้วโอ้
ครับได้ป่ะ
โอ้ อันนี้พ่อปลาใส่หมองเมื่อเช้านี่นะ
แม่น
ยามมอง
เจ๊งนั่นเหรอ
โอ้ เป็นเห่าเสือแล้ว
ไม่ได้
บกล้าลงหอนน้ำ
หยอดปิ้ง
<laughs> โอ้ คอยเถอะบริยานปิ้งคอยยานแข
คือกันขึ้นไปหมด
<laughs> โย
บ่
น้ำว่างบักใหญ่เนาะ
เบิ่งบ่เลี้ยวเบิ่งน้ำเขียวๆไปตะหยา
อืมน้ำมันเขียว
แม่นเที่ยวเลยเด้อนะ
ทางนี้ก็ในพันเติงเพิ่นได้กระหอก
แค่แค่มันก็มีอะไรเลยแค่ มันสิแค่เลี้ยงในแค่นี้โอ้
ดาว
มันสำเหือผม
ดา
นี่
จักเออกำไผขี้ตัวในเสหั่นเนาะ
หาปลากัน
เขาก็ยังได้ตลอดแตะกอนก็ได้
หาปลากัน
สรุปแล้วกระหอกในสองโต๊ะเนาะ
นี่ในพานเลาะเพิ่นมากันได้
เป็นไงตาเติง
ทางนี้ก็สิลามปลาบ่
โดย ลำเทกบัง
โอ้ ไม่อันกระบังลามก็เกือบว่าหนึ่งแล้วเนาะ
โอ้ ครับมันดีอะไร
ใช้กับมะเขือนี่
เล็กก็หอกตัวหนึงกันแล้วโอ้ยจะยิ่งพลาดนั่นเลยใจ
อืมลามปลาเสริมเกลือ สรุปแล้วผลงานวันนี้เนาะทอนทอนน้องด้าเนาะมานกว่าหมู่
โดยมาสู้เรา <laughs> เราเก่งกว่า
อืม
ชุ่มน้ำ
ทางนี้ก็ลามปลาแล้วก็
มาคันกีให้เลยจังจังตรอเรียกตรอให้นะ
จีกระหอก
เชิงกลองปันมาตรอให้ ปันจัง
ทางน้องด้าก็ต้มน้ำกิน
อ่อนอยู่ก็ได้เออ
อ้าวกระเยกกระเยกโอ้เราไปบีบมันเนาะ
ทางนายพรานเดือนก็เจ็บเป็นหยังก็เจ็บฟรีเนาะอยู่ขา
จิบขาแตกลูบีแตกแล้ว
จนนั้นไปหาลัดเสากับบ่ได้มื้อนี้ จนจนไปบ่ได้นะเนาะ
โดย
จุบวม
ไม่ได้ไปการ
โอ้มื้อนี้นายพรานเติงเฮ็ดกินอีกบ่
กระหอกแล้วเนี่ย
กระหอกนี่เฮ็ดได้ได
ลาบบ่ ลาบบ่กระหอก
ก้อยบ่
ลาบก็ลาบดิ
รับห้องเนาะ
เออ
บ่รับได้บ่นับไปอีกเลย
บ่ลาบบ่ลาบดอก ก้อยเอายังบอกอยู่ กินเขามือเลย
พี่อย่าเราเพราะเฮาอย่าโง่
อืม
ล้างของเด้อ
โคจารกาย
แก้ขาวนี่
แต่เพื่อเรา
น้ำอ้อยหน้า
เอาก่อนเด้อเท่าแก่
โอ้
แจ่วนี่แจ่วหยังแจ่วเพียบะเพียบางรั่ว
โอ้บริจาคใส่นิดนึงเนาะ ตัวนี้ก็ได้
โอ้กินดิบเลยดิ
โอ้ตับดิบ
แปะกันเลยเนาะ
ตับกับหอกดิบ
เอาให้บอดอนหน่อยนึง
อ้าวเฮ็ดแล้วไอ้เติกมาดิ
แปะใส่กันเลย โอ้เอาตัวนี้ก่อนได้แต่ตัวนี้ได้
อืมขาเสื้อพร้อม
อืม
โอ้
เฮ็ดเอา
อืม
คำใหญ่ๆเลย
ลองมาดู บอกไก
ลองเลยกิน
เลย
ลงได้
ไม่ใช่ขอตับเบิ่งด้วยจังหน่อย
แต่จังหน่อยหมดด้านโลนาจังคักนะ
เดี๋ยว เอาเพิ่นนายพันใหญ่เพิ่นพากินแล้วกิน อืม
สุดเลย เลยครับแปะแล้ว แล้วแล้ว มาลองมึงดูนี่มาลองมึงดูนี่
สุดยอดกันเถอะ
น่าเห็นบ่ใช่เลยใช่เลยบ่รีบบ่รีบไปไปไปอย่าพาด้วยพาด้วย
อืม
อืมเออขาเสือบ่
เออขาเสือ
อืม
อันนี้คือขาเสือน้ำ
อันตราย บ่มีตัวนี้อันตรายพ่อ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 
โอ้
เอาเอา
แก้ข้าวอีกจักหน่อยเนาะ
อืมแก้ข้าวอีก
อืม
อืม นี่เห็นบ่ล่ะ
เออ
สุดยอดเลย
อ่าต
ได้แล้วก็มีแนวล้างข้าว
เฮ้ยคักขนาด
นางด้าก็บ่ซิมเบิ่งบ่กระหอกดิบนะ
โอ้เสียดายแห้งเลย
จะได้เสียดก่อยบ่มื้อนี้นะ
เออต้มก่อนแบบลาบเอา
เออ
ว่าต้มมาเจ้าพวกเจ้าได้ผักไหม
อืมอืม
เอาแม่ได้เลย
อืม ลองมึงดู
อย่าพาอย่าพา อย่าพาเด้ออย่าพาเด้อค่อยๆใจเย็น
มันด้าเป็นร่องเบิ่ง
ลองมึงกระหอกดิบเนาะ
เออ
ของดิบแมน
น้องดานี่กัน เอาดิบเอาในบัตรโอ้
ผักอยู่
รักเดียว
เอาว่า
แต่ยานมันหมดดิเบา บ่เคยกิน
แก้ข้าวเด้
บ่เคยกินเหล้า
แล้วผ่านเข้ามาอีกก็ได้กระหอกอีกตัวหนึ่ง
โมเมนต์คอยได้ผู้ใดตะพาดผู้ใดได้
เออ
ในพันกี่เคป
ในพันขี้เคป
เก็บตอน
อย่าว่าทื่อยางมากมึงได้นี่เลย
เห็ดเห็ดเห็ดนั่นได้บันนี้กระหอกตัวนี้ปีงเอาบ่
ปิ้งแล้วนะ มันโอ้โหเนาะ
ประมาณนี้เหรอสับ
โอ้สุกเนาะต้มกระหอกนี่
ไปกองจอกองจ่อง
มันร้อนมันร้อน
กระหอกตัวน่ะสิปีงเอานะ
ความน้ำมันร้อนเลย เห็นบ่
โอ้ต้มกระหอก
เห็นบ่เบิ่ง
โอ้ฝนก็มาแล้วเนาะบัดนี้
นั่นแหละข้าวมันน้ำไปเลย
ต้มแล้วมาเห็ดลาบบ่บัดนี้
ลาบนะ
โอ้สูตรนี้คอยห้าก็เคยเห็นได้
อันนี้บ่
อืมคอยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อได้แบบว่าต้มแล้วมาลาบนี่
มันหอมดีกัน
เออ
ถ้าถ้าลองเบิ่ง ฮักไม่ได้
ครับบ่ได้นะ
หอมดีต้มให้รสกระลาบมันหอมต่างกันได้
เขาคือหมักกินอันนี้
แซ่บคันจีคันจีอะไรกินน่ะแซ่บ
มันไปบ่เป็น ตอนจะเผาหั่นคันจะเผาเนี่ยจะบ่ได้กินตัวนี้เจ้าได้กระหอกมากก็จะเผาบ่ได้กินตีนแสดงว่าเจ้าบ่ได้กระหอก
อันนี้สิ
อืมแล้วจะไปแล้วจะไปหน้าปงอ่ะเขาจะบ่ได้กินปีนไก่ครับแล้วโลดจำจะไปบ่เราขาวจำจะบ่ได้ไป
คือมัน มันแสบอยู่นี่นี่ เราข้าว เออนั่นน่ะอีก
เอาชิมมึงดู
นั่นนะ
มอมวับเราได้เขากินนะครับบ่ได้กินแบบนั้นได้
กินมันคูนะยำโลดกินมันคูได้อันเดียวบ่ได้ได้ฮะ
อืม
เอาอีกอันหนึ่งฮะมันคูโลดแบบตีนไก่ ถ้ามันคูก็กินบ่ได้มันขี้อันตรายได้
อืม
อ้าวนี่ได้เจ้าเฮ็ดบ่
มันออกจากป่าบ่ได้จังนี่
อันนี้ลามปลานะ กระบังเลิกโผดบ่เห็นมัน
นี่นี่
ยังเห็ด
ฮะ
ของแก้มบ่อันนี้นะเออ
เออตัวนี้ใช้กันบ่ได้มันแยะ
มันแยะ
อืม
เซฟไก่บ่เห็ดกินมานี่
ผักให้เพิ่นซื้อได้
เออ ผักแล้ว มาเห็ดลาบบัดนี้
เสียงนกกระโดก
ลามปลา
หอมแน่เนาะ
คักแล้วมันนี่หอมหอมเนาะ
หอมใส่มะเขือ
ยังทาแต่ลาบกระหอกบัดนี้ ลาบกระหอก
ไป
บ่เป็นตาเผ็ดเนาะ
ที่ใส่เพิ่มได้เลย
อืม เห็ดกินทันแล้วสับ
ฝนตก
ฝนฝนก็มาแล้ว ฝนมาแล้ว
คนมาแล้ว
แปดเก้า
หากเห็ดกินแล้วแต่ฝนตกมานะ
แน่นอนมาก
ยัง เป็นเป็นน้ำคอยมาบ่
เกี่ยวได้ยามพ้นนี่
เออ
เดี๋ยวประมาณมันก็ตกอยู่แล้ว
นี่นะพี่น้องเอ้ย เราไปกินข้าวข้าวมีสิบโมงประมาณ
โอ้
เราไปกินข้าวแล้วมา
คือเห็ดกินแล้วนะแต่เฮายังพันได้กินข้าวแต่ว่าฝนก็มาก่อน
นี่มันไม่ใช่
มาหนักเลยบัดนี้
ข้าวก่อนข้าวแล้วข้าว ข้าวไอ้บ้าน
ทีมงานก็ พากันเขามาสนอยู่พะยาง ฝนนี่ตกหนักเลยนะ
เฮ้ยบนนี้ตะวันไทยตั้งเหมาะบ่
มาไก่มาโดน มาแก๊สแล้ว เอาดังมาเลย ถ้าคือมันเปียกอะไรดอก คนมาเดือคน คนใจบุญคนใจบุญ
คนละบุญกระเป๋ากับ
เลย
อืม นะกินข้าว
ดาคือตัวเรไม่เงี้ยเลยโยโตไม่
อย่า อย่าว่าฉันว่าสิเด้อฝนตกมัน
ฝนก็ตก
นางก็โตมาคายจอกนี้เลย
มันเคยแล้ว
กินข้าวแล้วก็
นี่บ่
เรื่องมันกี่ใช่ไหมตา
บ่เฮียง
มีก้อยกระหอกกับลาม
มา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 
อย่าว่า
ปลา
กินข้าว
น้องนุ่งนี่นี่เด้ออันนั้นนี่บ่ว่าบ่ให้ว่ากัน
แน่นึง กินข้าวเด้อพี่น้อง
มันเคยว่าจะได้มา
มาได้พี่น้องกินข้าว
มามามาครับแซ่บพี่น้อง
มันบ่กินมันก็บ่แล้วบ่ไกลเลย
กินข้าวนำกัน
อย่า
ข้าวเช้า
ตักไอดอน
ข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ไอดอน ไอดอนบ่ฮอดเพิ่นเพิ่นมืออันน่ะสั่น
เด้เด้ในพาดใหญ่เฮากินข้าวอิ่มและอารมณ์ดีขนาด
ตกไผให้ไผให้จะมายามฝนตก
เออเนาะ เบิ่งอันเบิ่งน้องได้กินหน่อยเดียวหนึ่ง ฝนตกห้ามยาพร้อม นั่งยากเด้ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ แต่คลิปนี้เราก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอบคุณขอบใจที่ติดตามนะครับชม คลิปหน้าพบกันใหม่